คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงโปรรายเดือนกันดีกว่านะครับ หรือว่าซิมรายเดือนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะเน้นเป็นซิมเติมเงินนะ เน้นเป็น ระบบเติมเงินนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับซิมเติมเงินเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ไม่ค่อยได้พูดถึงรายเดือนระบบรายเดือนสักเท่าไหร่เลยนะครับ วันนี้ก็เลย อยากจะมาแนะนำระบบรายเดือนสักตัวหนึ่งนะครับเผอิญว่าผมเห็น โปรตัวหนึ่งนะครับ เป็นระบบรายเดือนเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยของเครือข่ายทรูนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่าซิมตามอาชีพ ก็เป็นแบบรายเดือนนะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้ เราลองมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ วันนี้เราลองมาพูดถึงระบบรายเดือนกันบ้างดีกว่านะครับ ปกติแล้วไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่เลย นี่ซิมตามอาชีพ พร้อมเบอร์สวยผลรวมดีเสริมโชคลาภค้าขายรุ่งเรืองที่โลตัสเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ซิมตัวนี้หาซื้อได้ที่โลตัสนะครับโลตัส โลตัสทุกสาขาเลยนะ ก็ลองถามเขาดูก็แล้วกันนะครับ ลองถามพนักงาน หรือว่าประชาสัมพันธ์ที่ โลตัสทุกสาขาดูนะครับว่า อยากจะได้ซิมแบบรายเดือนเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ และก็มี2แพ็กเกจนะครับที่น่าสนใจนะครับแพ็กเกจตัวแรกเนี่ยก็เป็นแบบแม่บ้านยุคใหม่นะผู้หญิงใส่เสื้อสีดำๆแบบนี้นะครับแม่บ้านยุคใหม่เล่นเน็ตไม่สะดุดดูละครไม่กระตุก เป็นแพ็กเกจสุดประหยัดนะครับ199 บาทต่อเดือนได้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัด 10 เมกะบิตนะครับเป็นความเร็ว 10 เมกะบิตในราคา 199 ต่อเดือนแบบที่2นะครับก็จะเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะไลฟ์ไม่สะดุด F ได้ไวกว่าสนุกยิ่งกว่านะครับคุ้มสุดลดเลย 50% เพียง 399 บาทต่อเดือน ปกติ 799 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะได้อินเทอร์เน็ตความเร็วนะครับ เต็ม speed ของ 5G เลย 30 กิกะไบต์และถ้าใช้อินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed 30 กิกะไบต์หมดไปแล้วนะครับ ความเร็วก็จะลดเหลือ
20 เมกะบิต
ว้าว อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ บอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือซิมรายเดือนนะ ไม่ใช่เติมเงินนะครับ เป็นระบบรายเดือนนั่นเอง 10 เมกะบิตเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ก็ใช้สัญญาณบนความเร็ว 4G นะครับ ด้วยความเร็ว 10 เมกะบิต โทรออกทุกเครือข่ายเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่ามีโทรในเครือข่ายเนี่ย 24 ชั่วโมง ครั้งละ 30 นาทีนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ผ่านแอป TrueID เนี่ย 60 กิกนะครับ 2 กิกต่อวัน รับสิทธิ์ฟรีได้ที่ TrueID อันนี้ก็ในราคา 199 บาทนะครับ หรือเรียกว่าแม่บ้านยุคใหม่นะ เอาเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ตัวนี้ก็จะมี 2 ราคานะครับ ก็จะมี 399 บาทกับ 499 บาทนะครับ ตัวนี้เขาลด 50% แล้วนะ ก็จะได้อินเทอร์เน็ต 5G นะครับ เป็นความเร็วความแรงระดับ 5G เลยนะครับ ใช้ได้ 30 กิกะไบต์นะ ถ้าใช้หมด 5G ไปแล้วเนี่ย ก็จะถูก ฟับ speed ลงเหลือ 20 เมกะบิตนะครับ แล้วก็ได้โทรทุกเครือข่ายเนี่ย 350 นาทีนะครับ แล้วก็โทรฟรีใน True ด้วยกันเนี่ยไม่อั้นเลย 24 ชั่วโมง ครั้งละ 30 นาที ดูฟรีนะครับ ซีรีส์ฮิต ดูหนังฟังเพลงดูบอลสดผ่าน True ID Plus นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือราคา 499 ราคาเต็มก็ 999 นะครับ ได้ความเร็วสูงสุด 5G เนี่ยมาถึง 40 กิกะไบต์
ใช้หมดความเร็วเหลือ 20 เมกะบิตนะครับ
โทรออกทุกเครือข่าย 400 นาทีนะ โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง ครั้งละ 30 นาที ก็จะเป็นแพ็กเกจซิมตามอาชีพ ซื้อได้ที่โรตัสนะครับ ก็มาอัปเดตกันนะครับว่าโปรรายเดือนเนี่ย ถ้าใครอยากจะใช้ซิม แบบรายเดือนนะครับ ไม่อยากวุ่นวายมาเติมเงินบ่อยๆ โอ้ เดี๋ยวลืมเติมเงินบ้างอะไรเหมารวมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจอยู่ แต่ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับว่า 199 เนี่ยมันไม่มีค่าโทรนะ มันจะโทรได้เฉพาะเครือข่ายเดียวกันนะครับ ก็คือโทรหาทรูด้วยกันเนี่ย อันนี้ฟรี แต่ว่าโทรหา เครือข่ายอื่นๆเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ อย่าโทรเพลินนะ เพราะว่าเขาก็จะคิดแยก มาอีกทีนั่นเอง ไอ้199เนี่ย ถ้าเราโทรเพลินโทรมันโทรกระจายเลย ก็อาจจะเป็น300 บาทหรือ 400 บาทก็ได้นะครับ ถ้าเราโทรเยอะขนาดนั้นนะ ก็ไอ้199เนี่ย เน้นแบบไม่ค่อยได้โทรหาใครประมาณนี้นะ ไม่ค่อยได้โทรหาใครสักเท่าไหร่ แต่ เมื่อเราจะโทรขึ้นมาเนี่ยก็ ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันเป็นระบบรายเดือนนั่นเอง ไม่ต้องมาพะวงว่าโอ้ยซิมเงินในซิมไม่มีเงินในซิมหมดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะมันเป็นระบบรายเดือน แต่ต้องโทรแบบระมัดระวังหน่อยนะครับ อย่าโทรเพลินนะ อันนี้คือ 199 นะครับ ส่วนใน 399 กับ 499 เนี่ย อันนี้เขาก็แถมค่าโทรมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ และก็ราคาเนี่ยไม่สูงมากนะสำหรับรายเดือนนะครับ ถ้าใครชอบอุ้ย รายเดือนดีกว่า เบื่อแล้วเติมเงินไม่เอาแล้ว อย่างเงี้ยรายเดือนถึงเวลาบิลมาที่บ้านแล้วก็ไปจ่าย บิลมาไปจ่ายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับโปรรายเดือน ค่ายทรูนะสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ จะมีอายุการใช้งานเนี่ย1ปีนะ1ปีนะครับ ครบกำหนดแล้วเนี่ย1ปีนะก็สามารถ ย้ายค่ายนะครับ หรือเปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงินก็ได้นะ ถ้าเกิดมันหมดโปรไปแล้วนะครับ โปรตรงนี้จะอยู่แค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้ามันหมดโปรไปแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงินก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปใช้โปรอื่นๆในอนาคตนะครับสำหรับโปรรายเดือนอาจจะมี แพ็กเกจเด็ดๆกว่านี้ถูกกว่านี้ในอนาคตก็เลือกเอาก็แล้วกันนะครับ ศึกษากันหน่อยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะหวัดดีจ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ